โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็ Kana Ibera เองนะ ก็วันนี้เนาะ เอ วันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ก็เป็นวิดีโอเนาะครั้งเนี้ย ก็ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเพชรกันแบบใช้สมอง <laughs> ใช้สมองกันนะ โอเค ก็ครั้งที่แล้วที่ไลฟ์ไปเนาะ มัน มัน fail เพราะว่าคะน้าจำ อ่า พวก พวกสูตรที่มันไม่ใช่ที่สวามไม่ได้เลย ก็ครั้งนี้คะน้าจำมาละ ก็ลองทดสอบดูก็ใช้ได้ โอเค ครั้งนี้เราจะไปแก้แค้นกันนะ แก้มือกัน แก้มือกัน ก็ เอ มา เราออกไปเลย ของ คิดว่า คิดว่าของน่าจะพอนะ แต่ตอนนี้มีแมงมุมบนบ้านคะน้าอยู่ ถ้าจำไลฟ์ครั้งที่แล้วได้คือด้านบนมีมอนเนาะ โอเค เอาแร่มา เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีของใส่เลย <laughs> เอาของใส่กัน อ่ะ แล้วก็หมวก อ่ะ โอเค ใส่ให้ครบก่อน ทำอะไรครบก่อนที่จะไปนะ ก็คะน้าคิดว่าน่าจะมีการขุดเยอะมากๆเลยวันนี้ แล้วก็คา pickaxe ด้วย เอามาสองอัน โอเค แล้วก็นะ เดี๋ยวเก็บบล็อกนิดหน่อย ถังล่ะ อ๋อ ถังมันอันนั้นนี่ <laughs> ถังมันอยู่กับอันนั้น โอเค ทำถังใหม่ โอเค ครั้งนี้ก็เนาะ เดี๋ยว ในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวคะน้าจะไปสอนวิธีการขุดอันนี้กัน ขุดแร่แบบ เราไม่ต้องไปขุดอันนี้ละ ไม่ต้องไปนั่งขุดแบบสุ่มๆละ ก็เดี๋ยวเราหาแม่น้ำกันก่อน อ่ะ ขั้นแรกเลยหา มี มีแมวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปจับ ขั้นแรกคือต้องไปหาแม่น้ำก่อนเนาะ เอ แม่น้ำแบบนี้ก็ได้แต่ว่า อืม คะน้าคิดว่าน่าจะมีแต่ทราย อ่ะ นี่นี่ตรงนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวขอต้อง ต้องว่ายไปตรงนู้นก่อน เอ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ปะ <coughs> อ่า เดี๋ยวนะ เอ ดูยากแฮะ คือถ้าเป็นเคอย่างเงี้ย อันนี้ดูยากหน่อย เพราะว่าไม่รู้ว่าไหน อันไหนคือตรงกลางนะ เดี๋ยวลองไปดูอันนี้มันดูง่ายๆแล้วกันเนาะ เอ อันนี้ก็ดูไม่ได้ว่ามันคืออันไหนคือเคตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวลองขุดอันนี้ดูก่อน อ่า เป็นเคใช่ไหม เคหมดเลยปะ ไม่ อันนี้ดูยากอะว่ามันคือถ้าเป็นไม่ได้ขนาดอยากได้กลางแม่น้ำ ลองเดินหาดูก่อนเนาะ เอ gravel ก็ได้นะ gravel patch กาแต่ gravel มันจะค่อนข้างไกลนิดนึง อ่า โอเค มีไหมแถวนี้ ไม่น่ามี คณะคิดว่าจะต้องไปที่อื่น ตรงนี้ล่ะ มีไหม เจอแต่ gravel เอ ขอเค ขอเคหน่อย เพราะเคมันง่ายนะ ขอแค่ ขอแค่เจอที่มันดูง่ายๆหน่อย อันน่าจะตรงเป็นตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองลองดำไปดูใกล้ๆก่อนเนาะ อืม วืบ อ่า โอเค อันนี้คะน้าคิดว่าได้ โอเค เดี๋ยวคะน้าขอ ทำการวางบล็อกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปหายใจแป๊บนึง อ่า อันนี้คือตรงกลางนะ แล้วเดี๋ยวคะน้าต้องเปิด overlay เปิด overlay เสร็จ อ่ะ แต่ก่อนอื่นเลย ยังไม่พอ ต้องเปิด อันนี้ด้วย อ่า เอฟ สาม จี อ่ะ เปิด เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นหรือว่าคะน้าต้องมากดตรงนี้ เอฟ สาม จี ใช่หรือเปล่า อ๋อ ลืมไปอย่างหนึ่ง <laughs> คะน้าไม่ได้กดอันนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ ใหม่ กด เอฟ สาม จี ขึ้นยัง ขึ้นยังเนี่ย <laughs> อ่า ยังไม่ขึ้น นั่นแหละ อยู่ว่าต้องขึ้นก่อน วายวายขึ้นไปก่อน ฮึบ อ่า เอฟ สาม เอ๊ะ เดี๋ยว เอฟ สี่ อ่ะ อ๋อ นี่ไงมาละ โอเค เรามาดูเส้นนี้กัน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ก่อนอื่นเลย คะน้าต้องรู้ก่อนว่า ไอ ตอนนี้คะน้าหันอยู่ด้านไหนนะ ซึ่งตอนนี้คะน้าคิดว่า อันนี้คือบวก อ่า อันนี้คือถูกนะ อันนี้คือบวก ดูพยายามตรงดูแซดตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย สาม สี่ เนี่ย ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ อันนี้คือลบ อ่า เพราะฉะนั้นต้องไปทางนี้ สามบล็อกนะ อ่ะ ประมาณสามบล็อก โอเค ก็ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม ประมาณตรงนี้ อ่า ประมาณตรงนี้นะ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน หายใจก่อน <laughs> มัน มันจะลำบากนิดนึงตอนแรกกันนะ เพราะว่าเราต้องขุดลงไป เราก็ต้องมาขุดอย่างเงี้ย เออ มันจะลำบากนิดนึง โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวนะ มันได้ไหม ไม่ใช่ดิ หนึ่ง สอง สาม มันประมาณสาม ไม่ก็สี่ เอาเป็นว่าเอา เอาสาม เอ๊ะ เอาสี่เลยก็ได้มั้ง เอาสี่ เอาสี่เลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดำลงไปก่อน เอ๊ะ มันเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นกดชิป โอเค กดชิปลงมาได้ แย่ละสิเนี่ย คะน้าไม่ได้เอาโชเวลมาด้วย น่าจะต้องขุดแล้วก็ลอยขึ้นมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็รอ เดี๋ยวปิด overlay ก่อนแล้วกัน โอเค แต่ แต่ แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้นะ อ่า โอเค ลงไปต่อ ชึบ อืม ขุดต่อ ขุดต่อ ชึบ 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 เนื่องจากเราไม่ได้เอานี้มา เดี๋ยว ตรงนี้เสร็จ อุด อ่ะ จะได้ไม่ต้องเจอน้ำนะ โอเค แล้วก็ขุดอย่างนี้ไปเลย ด้วยเนื่องจากที่ว่า เอ่อ คะน้าไม่เล่นใน ไม่ได้เล่นในคอมเนาะ โอกาสที่จะเจอแบบ อ่า มอนเซอร์ไพรส์หรือว่าลาวาเนี่ยมันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ ระวังนิดนึง คะน้าก็เลยจะใช้สูตรขุดอย่างนี้แทนนะ ถ้าเล่นในคอมก็ขุดตรงๆไปได้เลย แล้วก็ถือถังน้ำเตรียมไว้นะ เอ๊ะ โอเค ต่อต่อต่อ ชึบ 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 ขออย่างนี้ก็ได้มั้ง <laughs> ขออย่างนี้ก็ได้แต่ปวดหลังนิดนึง อ่ะ กึบชึบ เออ นี่แน่ เอ๊ะ เราลงไปถึงขนาดไหนแล้วอ่ะ ไม่ได้เช็คเลยอ่ะ ชึบ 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 อ่า เราเจอเหล็กแล้วเนาะ โอเค ขุดต่อไป เดี๋ยวขอเปิด overlay ด้วยละกัน เช็คไปด้วย สิบเจ็ดแล้ว อีกประมาณสองช่องก็มีโอกาสเจอเพชรแล้วนะ ชึบ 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 ถ้าไม่เจอเนี่ย เราอาจจะต้องขยับอีกไป นี่ไง เห็นไหม สุดยอด <laughs> อ่า โอเค ก็ได้เพชรแล้ว อ่ะ ชุบชุบชุบ น่าจะได้สองมั้งเนี่ย โอ้ ไม่ใช่สอง แต่เป็นสี่ อ่า เป็นไง สุดคณะสุดยอดไหม สูตรคณิต <laughs> เออ ก็เนี่ยแหละ อันนี้คือวิธีการหาเพชรนะ คณะว่าเดี๋ยวเนี่ย ก็หลังจากนี้ก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละ หาเพชร <laughs> โอเค หลังจากนี้ก็ต่อขึ้นกลับไปเนาะ ก็ทำการกระโดดขึ้น มันอาจจะดูโกงนิดหน่อยแต่ก็นั่นแหละ เนี่ยแหละวิธีหาเพชรของเรา <laughs> ก็วิธีนี้เนาะ โอกาสสำเร็จเนี่ยก็ถ้าใช้ สามถึงสี่ ช่องแบบที่คณะทำเนี่ย โอกาสที่จะเจอเพชรประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอามารวมกันเลยก็ได้ เพราะมันอยู่ใกล้กันก็ ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าทำได้ ถ้าสูตรเนี้ยทำได้ก็คือซีดนั้นน่ะ หรือว่าเวิร์นั้นน่ะ ก็คือใช้ได้เลยนะ ก็คือใช้สูตรนี้ได้ตลอดเลย แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องไปใช้อันอื่นนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะจะเป็น world ที่มันใช้ seed ใช้วิธีนี้ไม่ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ต่อ แต่ด้วยที่มันเป็น Minecraft วี อาร์ เนี่ย มันก็ต่อค่อนข้างลำบาก เอาตามจริงแค่เมื่อกี้ โอ้ อันนี้คือใต้น้ำใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คะน้าจะจมน้ำตายไหมเนี่ย <laughs> จะจมน้ำตายไหมเนี่ย เออเดี๋ยวโอเค เอิบ อุ้ย โอ้ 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 โอเค ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปพักกันก่อน วิ่งหน้าแดงแล้ว ยำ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  เอาล่ะ ก็วิธีนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวคะน้าไปพักแล้วก็ได้มาตอนเช้าว่าคะน้าไม่อยากจะสู้กับมอนเนาะ ตอนนี้ดาบมีแค่ดาบหินเอง <laughs> ยังไม่ได้ทำดาบ บล็อกไม่ได้เนี่ยลืม ว้า ชั่ว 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 <laughs> โอเค อาหารซอมบี้ มาเจอพลังมือสี่เมตร เออ จิ้ม แต่ไม่โดน <laughs> โอ้ มันต้องช้าๆเนาะ เออ คณะลืมไปว่าไอ้พวกเนี้ย เวลาทำอะไรในใน วี อาร์ เนี่ย มันจะต้องทำช้าๆนิดนึง อย่าทำไวเกินไปนะ ก็สมมุติว่าจะฟันไหนก็ต้องฟันช้าๆนิดหน่อย ยำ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  อ่ะ เรามาใช้การมาฝึกใช้ธนูกันดีกว่า ชื่อมา ปิ้ว ปิ้ว นี่เป็นไงล่ะ อ่ะ <laughs> โอเค เอ้ย นี่แน่ แต่คณะว่าตามตรงยิงอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า <laughs> ยิงเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย โอเค ไปนอนกันก่อนละกัน จะได้ตอนเช้าจะได้มาทำง่ายขึ้น อืม ว่าไง เออ <laughs> แล้วคณะก็พยายามจะออกจากเส้น border ของคณะตลอดเลย <laughs> เอ้ย เอ้ย อืม มันต้องแลกหมัดตลอดเลย <laughs> โอเค ไปไปไป อู้ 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 วิ่ง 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 โอเค น้องแมว ถ้าจำจริงมันมีวิธีที่อันนั้นด้วยอะที่ว่าวิธีได้ของฟรีจากแมวอะอ่า โอเค นี่เราหมุนตัวขนาดขนาดไหนเนี่ย นอน นี่ โอเค เอาล่ะ เช้าแล้ว แล้วก็ปิด overlay ไปก่อนเนาะ อ่า วิธีนี้เดี๋ยวเรามาใช้กันต่อ ก็ มา อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราลอง gravel ดีปะ แต่ gravel มันจะนานนิดนึงอะเนาะ เรามีสี่ใช่ไหม เดี๋ยวคณะว่ายังไม่ต้องไปใช้ดีกว่าตอนเนี้ย เออเอาไปเก็บก่อน เรามีเหล็กที่ได้มาเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเผา อยู่ไหนฮะ iron ore โอเค ก็เดี๋ยวนะ เหล็กที่ได้มาใช่ไหม คณะจะไปทำดาบ ดาบ เออเอา เอา เอาไอ้ diamond นี่เก็บไปก่อน อ่ะ เอ่อ เก็บไปให้หมดเลย พวกเนี้ย อ่ะ ก็เดี๋ยวทำดาบเนาะ ทำดาบ เดี๋ยวดาบนี้ทิ้งไป เอ๊ะ มันไม่ทิ้งอ่ะ <laughs> มันไม่ทิ้ง เอาแล้วก็ shovel อ่ะ เพราะเราต้องขุดพวก gravel พวก พวก clay เนาะ อ่ะ ต่อไปก็เอาดาบทิ้ง เพราะเราไม่ได้ใช้ อาหาร อาหารไม่มีเลยอ่ะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> เออ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก เออ เออ ไม่มีอาหารอ่ะ <laughs> ไม่มีอาหาร เอ่อ อืม ไม่น่าจะมีปัญหามากขนาดนั้นหรอก อืม ไป เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เครนี้มันใช้ดูยากไปหน่อยนะ ไม่มี เห็นไหมว่ามันดูค่อนข้างยากถ้าเป็นอันเนี้ยนะ เอ่อ กาเวลวันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าน้ำที่นี่มันลึกมากเลยอะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ดูก่อนเนาะ เออ ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อ ไม่มั่นใจว่า เดี๋ยวคะน้าลองขุด อุ้ย ลืม ชึบ อืม คะน้าขอลองขุดทรายแถวนี้ดูก่อนเนาะ จะจะได้รู้ว่า ไอ้กาเวลวันนี้มันกว้างแค่ไหนนะ อืม มันเป็นอันเนี้ยสิ คะน้าไม่รู้ว่าไหนตรงกลางของกาเวลวันเนี้ย แล้วมันวิธีว่ายไวๆไหมเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหากันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราตัดแล้วก็ไปอยู่ที่ช่วง อ่า อันนี้กันเลย คะน้าไม่รู้ว่าตอนเนี้ยตัวอวตารคะน้ามันหันไปด้านไหน เดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิ <laughs> มันหันไปด้านไหนอะอ๋อหันถูกด้านแล้ว โอเค โอเค ก็ อืม อ่า คะน้าคิดว่าก็น่าจะกลับมาที่เดิมนี่แหละ เออ ตรงนี้มันโอเคเลย ก็กลับมาที่แม่น้ำนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ามีกาเวลไหม แต่จำจริง นี่ไงกาเวล อ่ะ อันนี้คะน้าว่าค่อนข้างจะเดาง่ายว่าตรงไหนคือตรงกลางนะ ก็คือตรงอันนี้นะ อ่ะ โอเค เราที่ Z ก็คือตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นกาเวลนะ ก็คือสิบสี่ อ่ะ สิบสี่ มันไกลมาก ใช่ใช่ไกลมาก ก็วิธีทำก็คือนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือสุดขอบ สุดขอบของ อ่า ช้างอันนี้ใช่ปะ ถ้าสุดขอบอะให้ไปนับที่ปลายช้างตรงนู้นนะ ก็ตรงนู้นห้าใช่ปะ มาตรงนี้เลย อ่า ห้า เอ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตรงนี้คือสิบสี่ โอเค เดี๋ยวคณะอุดไปเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยขุดลงมาอีกทีหนึ่งจะได้ไม่จมน้ำตายนะ อืม ชึบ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  ก็ยังจมน้ำอยู่ดี โอเค เนี่ย อันนี้คือที่เราต้องขุดลงไปนะ ก็คือตรงนี้ โอเค ลองขุดดู ตามจริงคือมันขุดตรงกาเวลเลยก็ได้นะ <laughs> แต่อันนี้เผื่อเผื่อไว้ เผื่อไว้ มันบางทีมันก็ไม่เหมือนกันไง ก็ขุดอย่างนี้ไปก่อนเนาะ อืม โอเค ขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลย ขุดข้างๆด้วย เผื่อไว้ เพราะขณะนั้นถือทอร์ชในข้างหนึ่ง มันเปลี่ยนเร็วๆไม่ได้ ไม่เหมือนในคอมอ่ะ เออ ขุดขุดไป ขุดไป ชึบ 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 แว่น วี อาร์ นี้มัน เอฟ โอ วี ต่ำดิ ต่ำจังเลยอ่ะ โอเค ขุด ขุดไป ขุดไป เนี่ยแหละ เราจะมาหาเพชรโดยการใช้สมองกัน ซึ่งวิธีนี้ถ้าว่ากันตามตรงโอกาสที่คะน้าเจอเนี่ย ก็คือขุดสิบหลุมแบบนี้เนี่ย ก็เจอแปดครั้งอะเนาะ ก็คะน้าค่อนข้างมั่นใจว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใช้ได้ก่อนที่ อ่า แพทใหม่จะมานะ ก็คือแพทสิบเจ็ดเนาะ อืม ก็ตอนนี้ก็ยังใช้วิธีนี้ได้อยู่เนาะ คะน้าไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันวายเท่าไหร่แล้ว เพราะคะน้าไม่ได้เปิด overlay นะ ก็ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่ไง เจอแล้วเป็นไงล่ะ ว้า <laughs> เป็นไง สุดยอดไหม นี่ อันนี้เยอะด้วย อันนี้เยอะด้วย สี่ปะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่ใช่สี่นะ ห้า โอ้ เป็นไง เราขุดไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็ได้มาแล้ว
เอาล่ะ
มาดูตรงนี้กันดีกว่า เอ ตรงนี้ใช่ปะ เอ่อ คะน้าคิดว่านะ gravel ตรงเนี้ยมันไปทับกับ เอ้ย clay ตรงเนี้ยมันไปทับกับ gravel ตรงนู้นใช่ปะ อันเนี้ยจะมีโอกาสที่จะไม่เจอเลย เพราะว่ามัน มันชนกันนะ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาดูที่อื่นนะ อันนี้สำหรับในกรณีที่มันเจอซ้อนๆกันอย่างเงี้ย คะน้าไม่แนะนำนะ เสียเวลา <laughs> คือมันมีโอกาสที่จะไม่ได้แล้วก็ไม่ถูกด้วย เพราะฉะนั้นเราหาที่อื่นก่อน มันจะแยกอย่างนี้ ไอ้ gravel นะ มันจะมี clay โดยที่มันจะมี clay แม่น้ำ อ่ะเดี๋ยวคะน้าแปะตารางมาให้แล้วกันเนาะ อ่ะ มันจะมี clay แม่น้ำเนี่ย ไอ้ clay clay แบบเนี้ย clay แม่น้ำเนี่ยก็คือหาสุ่มอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ นะ ห่างห่าง สามถึงสี่ clay แม่น้ำนะ ส่วน gravel gravel แม่น้ำเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ อ่ะ ตามนั้น อันนี้ก็ชนชนกันเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นทะเลแล้วไม่เกี่ยวละ ต้องหาที่อื่น ส่วน swamp swamp ที่เป็น clay ก็คือ หกถึงแปด นะ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าไม่เจอเนี่ยตามจริงก็คือเลื่อนเลื่อนไปได้นะ ก็คือเดินลองเดินเช็คเช็คดู มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ เออ แต่ก็มีโอกาสไม่เจอเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ดวง อ่า มันก็มีดวงด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าว่ากันตามตรงโอกาสที่มันได้ก็คือเยอะอยู่ โอเค คะน้าคิดว่าน่าจะต้องไปหาแม่น้ำใหม่ แล้วก็คะน้าต้องหาอาหารมากินตอนนี้ด้วยแล้วแหละ ยากจังแฮะ <laughs> ยากจังแฮะ ในการหามันเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นทะเลอีกละ เอ่อ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ได้หรือเปล่า มีกาเวลข้างๆก็จริง แต่ว่า Z คือไหนล่ะ ลองดูหน่อยสิ ไหนคือ Z อาจจะลองเดินตรงๆเนาะ จะเดินตรงๆ อันนี้สี่สิบเจ็ดนะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบสี่ โอเค อันนี้คือบวก ด้าน Z อันนี้คือบวกนะ โอเค เรามาลอง test test กัน คะน้าคิดว่า อันนี้น่าจะเป็นตรงกลาง นะ ที่คิดไว้นะ ก็จะหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ๊ะ หรือว่าตรงนู้นคือตรงกลาง หนึ่งสองสาม อ่ะ ลองขุดดู อันนี้เป็นการทดลองนะ อันนี้เป็นการทดลองมีโอกาสที่ยังไม่เจอเหมือนกัน อ่ะ หมดแล้ว โอเค แล้วดีไม่ดีอาจจะเจอสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือลาวานะ ซึ่งก็นั่นแหละ เรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าคะน้าจะได้ลงลาวาหรือเปล่า เติบเติบเติบเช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 ิบ ขออย่างนี้มันน่าจะเร็วกว่า ไม่อะ มันก็ไวพอกัน <laughs> แต่ว่าถ้าว่ากันตามตรงนะ ขุดอย่างนี้น่าจะดีกว่า โอ้โห เพิ่งเอาไปใช้เอง ได้มาเพิ่มก็ดี ขุดลงไปต่อ ตอนนี้สี่สิบ ก็อีกนานเลยกว่าจะถึง <laughs> อีกนานอีกนาน ขุดขุดไปขุดไป ก็ถ้าไม่เจอเนี่ย โอกาสที่มันไม่ใช่ก็มี บวกกับนี่ก็นะ ไม่ได้เช็ค border ด้วยว่า border มันเป็นยังไง มีโอกาสที่จะไม่เจอเยอะนะอันนี้ อ้าว แตกไปแล้ว ไม่เป็นไร I have a new one น่าจะเป็นสุดอันสุดท้ายมั้งเนี่ย ถ้าแตกอันนี้ก็ต้องไปทำใหม่ เอ่อ ไม่น่าจะเจอแล้วนะ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่ ถ้าเจอก็ดี ถ้าไม่เจอก็โอเค ไม่เป็นไร ขุดไป ขุดไป สิบห้าละ สิบห้านี่มีโอกาสเจอแล้วนะ ก็ขุดลงไปนี่แหละ ขุดยาวๆไป ไม่มี เชฟ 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 โอเค ไม่มี ไม่มี ลองขุดเช็คเช็คดูสิ เดี๋ยว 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 อ้าว อยู่ข้างหลัง โอเค สรุปก็คือก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ก็ได้อีกเท่าไหร่ สอง โอเค คะน้าคิดว่าน่าจะพอเนาะ ประมาณนี้ ก็แสดงตัวอย่างให้ดูแล้วเนาะ แล้วหลังจากเนี้ย คะน้าคิดว่าแม่น้ำเราก็จะไม่ ไม่รังเกียจมันอีกต่อไปนะ อืม ก็ตรงนี้ใช่ปะ อันไหนคือ Z แปดหก นี่คือแปดหก ถ้าเดินนี้เป็นแปดเจ็ดหรือเปล่า ใช่ ตัวนี้คือบวก โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า รอบนี้เป็น อ่ะ สาม สามแล้วกันเนาะ ง่ายดี แล้วมาตอนนี้มาอยู่ตรงกลางเวลด้วยนะ ชึบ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 เหมือนคะน้าเห็นภาพทะลุเมื่อกี้เหมือนเห็นลาวา เพราะฉะนั้นเราจะขุดแบบ safe ๆไปแล้วกันเนาะ แต่เมื่อกี้คือแบบเพชรมันอยู่ด้านหลังเราอะแบบเราไม่รู้ตัวเลยอะเนี่ยแหละข้อเสียของการเล่นใน วี อาร์ นะ เราจะเห็นภาพแค่ประมาณ เก้าสิบ องศาเท่านั้น ถ้าเทียบกับในคอมเนี่ยมันเห็นอย่างนี้ก็ดูกว้างกว่าอยู่ดี โอเค ถึงแม้ในคอมคะน้าจะเล่นอยู่ที่ เก้าสิบ เอฟ โอ วี ก็เถอะ ชึบ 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 เท่าไหร่ละ ยี่สิบเก้า มีถ้ำด้วย ข้างๆเนี้ยนะ ข้างหน้าเราเลย แต่ก็ขุดระวังนิดนึงนะ เพราะคะน้าไม่อยากขุดลงถ้ำนะ ชึบ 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 เนี่ยเจอไอรอนแทนนะ สิบสี่แล้ว โอเค หลังจากนี้ก็มีโอกาสเจอเพชรละ ชึบ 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 โอเค เจอด้วย พอดีด้วย <laughs> เป็นไง สูตรของคะน้า เอาตามจริงก็ไม่ใช่สูตรของคะน้า มัน มันมีคนทำสูตรนี้ขึ้นมา แล้วก็มันก็เจอกันจริงๆเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวคะน้าแปะลิงก์ที่ อ่า ลิงก์ที่คะน้าได้สูตรนี้มาจะได้ที่ใต้ description แล้วกันเนาะ โอเค กระโดดขึ้น ก็เนี่ยสรุปก็คือเนี่ยคะน้ามาแป๊บเดียวคะน้าได้เก้าเพชรแล้ว แต่ว่าก็ต้องเสียเวลาหาแพทมานิดนึง ถ้าเกิดแบบเราอยู่ใกล้ๆแม่น้ำอย่างเงี้ย แล้วแบบเราเห็นว่ามันมีพวก อ่า เกร อ่า gravel patch หรือว่า clay พวกเนี้ย ก็ถือว่าดีแล้วนะ เราจะได้มานั่งขุดอย่างนี้กัน <laughs> อย่างน้อยอ่ะ ใช้แบบ ใช้ถ้าทำแบบนี้ในคอมอะคะน้าว่าไวกว่าเยอะเลย น่าจะ น่าจะภายในหนึ่งวันในเกมน่าจะได้มาแบบเกือบครึ่ง stack อ่ะ <laughs> เออ บวกกับถ้ามีพวกอะไรนะ พวก อ่า enchant ดีๆอ่ะ น่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่านี้ อันนี้ไม่มี ไม่ ไม่มี enchant ได้ไง ถ้ามีพวก fortune อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่านี้เนาะ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ ในสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูเนาะ ก็สามารถวิธีนี้ไปใช้กันได้นะ ก็สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด เมื่อไหร่เนี่ย ก็ไม่ต้องในสูตรนี้หรอก ก็ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็การ spawn เพชรมันเปลี่ยนนะเนาะ ก็ถ้าจะใช้จริงคะน้าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็ขุดๆไปเถอะ <laughs> สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด อะนะ เพราะมันหาไม่ยากแล้วอะ <laughs> ยังกินก่อนยำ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 ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูในคลิปนี้เนาะก็ เผื่อคะน้ามีทิปอะไรมาอีกก็เดี๋ยวจะมาฝากทุกคนแล้วกัน เออ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูเนาะก็สำหรับคะน้าก็จะมีไลฟ์ทุกๆจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะ ก็ถ้าว่างๆก็มาดูกันได้นะ โอเค เดี๋ยวคะน้ากลับเดินกลับบ้านแล้วก็ตัดคลิป ในระหว่างเดินเดินพูดคุยก็เดี๋ยวตัดค่อยนะแล้วกันเนาะ <laughs> เอาตามจริงคะน้าไม่ค่อยเหมาะกับการตัดวิดีโอสักเท่าไหร่เพราะคะน้าไม่ค่อยชอบเนาะไอ ก็ถ้าก็ตามจริง ในซีรีส์เนี้ยมันมันเป็นซีรีส์ที่คะน้าอยากทำแยกมาเป็น วี อาร์ ล้วนๆ ตอนแรกคะน้าก็จะอัดในบนคอมเนี่ยแต่แบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าบนคอมคะน้าก็ต้องสร้าง world แยกนะสิ เพราะฉะนั้น ก็นะ ก็ต้องมานั่งถ่ายใน วี อาร์ <laughs> ก็ยุ่งยากนี่ตามจริงวิดีโอเนี้ยมันควรจะลงในวันอังคารแล้ว แต่ ตอนวันจันทร์เนี่ยคะน้าหยิบแว่น วี อาร์ มาใช่ปะ แล้วก็เพิ่งมาเห็นอีกทีว่าแว่น วี อาร์ คะน้ามันดับ <laughs> โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ <laughs> ดาบมันยังอยู่อยู่เลย <laughs> โอเค เอ๊ะ แต่มัน แต่ถ้าว่าตามตรงเล่น Minecraft วี อาร์ มันก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งนะ เออ <laughs> ถึงแม้วิธีการหาเพชรแบบเนี้ย มันจะต้องจะต้องเปิดไอ้เส้น border นี้ตลอด เส้นเส้นไอ้ อาหารเส้นซังชังนี้ตลอดก็เถอะนะ แต่ว่าเอาเถอะ <laughs> เพราะเนาะ อย่างที่เราเห็นไปนะตามตัวอย่างอะเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะปิดแล้วแหละ โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะ เจอกันในไลฟ์นะ โอเค บ๊ายบาย